Traffic Channel TV Online
รัฐวิทย์ อัครสกุลเกียรติ ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรม แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชน ประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ ห้วยน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โดยจัดการแข่งขันกีฬาเรือพายออกเป็นสสิงห์ไสว จังหวัดพิษณุโลก 4 เรือ
นะครับสกุลเกียรตินะครับ แล้วก็คณะกรรมการบริหารสมาคม ทุกท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหาร สถานศึกษานะครับ เราก็มีการแข่งขันนัดสำคัญสำคัญใน 3-4 รายการมาแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเรามีโปรแกรมในเรื่องของ
สองครั้งนะครับ
Traffic Channel TV Online.